อุปกะ ถือว่าเป็นคนแรก ที่มีโอกาสได้พบกับ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อคราวที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นท่านได้ตรัสรู้ เมื่อตรัสรู้ใหม่เสร็จท่านก็ ระลึกถึง ครูบาอาจารย์ทั้งสองท่าน ที่ท่านเคยได้ไปอยู่ในสำนัก และก็ร่ำเรียนวิชา ต่างๆนั่นก็คือ อาราระดาบส และอุทกะ ดาบส แต่เมื่อพระองค์ทรง เพ่งพิจารณาดูว่า อาจารย์ทั้งสองนั้น เป็นเช่นไร คือถ้ายังมีชีวิตอยู่ก็จะเดินทางไปเพื่อที่จะไปโปรดไป แสดงธรรมให้ฟัง แต่ปรากฏว่า ทั้งอุทกะดาบสและอาราระดาบสนั้น ได้เสียชีวิตแล้ว ได้เสียชีวิตได้7 วันแล้ว นั่นก็หมายความว่าลำดับต่อไปที่พระองค์ พอจะระลึกออก พระองค์นั้นก็จะลำดับไปเรื่อยๆ ลำดับ1ลำดับ2ลำดับต่อมาก็น่าจะเป็นปัญจวัคคีย์ ทั้ง5เมื่อพิจารณาดังนั้นแล้ว แล้วก็ตรวจตาดูแล้วว่า ปัจจุบัน นั้นปัญจวัคคีย์ทั้ง5ได้พากันไปพำนักอยู่ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน เมื่อพระองค์ทรงทราบเช่นนั้น ก็ได้ออก เดินทาง เพื่อที่จะไปแสดงธรรมต่อ ปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ในระหว่างทางนั้นเอง ก็ได้มีโอกาสได้พบกับ นักบวชเฒ่า นั่นก็คือ อุปกะชีวก ซึ่งในตอนนั้นอุปกะชีวกได้เดินทางสวนกับองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และก็แลเห็นความสง่าขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็อดที่จะทักไม่ได้ ก็เลยกล่าวทักว่า ท่าน นักบวชท่านสมณะ ท่านเป็น ศิษย์ในศาสนาศิษย์ในสำนักใดใครเป็นครูบาอาจารย์ของท่าน อุปกะชีวกได้กล่าวถาม ต่อองค์พระตถาคตในครั้งนั้น พระตถาคตก็รู้ว่า นักบวชเฒ่า คนเนี้ยที่กำลังถามอยู่เนี่ย รู้ว่าในอนาคตนักบวชเฒ่าคนนี้เนี่ย จะต้องกลับไปเป็นสาวกและก็ต้องมีโอกาสสำเร็จธรรม ในศาสนาของพระองค์ พระองค์ก็เลยกล่าว แสดงต่อ อุปกะชีวกว่า ดูก่อน เรานั้นเป็นพระศาสดาแห่งตนเอง คือเป็นอาจารย์ของตนเองนั่นแหละ ไม่มีสิ่งใดที่สมควรรู้แล้วพระศาสดาไม่รู้ ไม่มีสิ่งใดที่สมควรเห็น แล้ว พระ ศาสดาไม่เห็น เราเป็นสยัมภู เป็นผู้รู้เกิดขึ้น ด้วยตนเองตรัสรู้ชอบธรรมทั้งหลายในสากลโลกนี้ด้วยตนเอง เมื่ออุปกะชีวกได้ฟังอย่างนั้นก็ รู้สึกไม่เชื่อคำว่าไม่เชื่อก็เอาตามธรรมเนียมของนักบวชที่ตัวเองก็มั่นใจว่าตัวเองมีดีนะ เพราะตอนนั้นอุปกะถือว่าก็เป็นผู้มีฤทธิ์มีดี ก็เลยไม่เชื่อ ก็หมั่นไส้อยู่ในใจแต่ไม่พูดอะไร ก่อนที่จะจากไปก็เลยได้ เอ่ยถามนามอ๋อ ท่านนักบวชสมณะ แล้วนามท่าน ชื่อว่าอะไรท่านชื่ออะไรนามท่านชื่อว่าอะไรนี่คือคำถามที่อุปกะ ชีวกถาม องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าในครั้งนั้น องค์พระตถาคตก็เลยตอบว่า เรามีนามว่าอนันตชิน แล้วพระพุทธองค์ก็ทรงกล่าว เรื่องของ ความหมายของพระอนันตชินว่า เปรียบเสมือนกับเปรียบเสมือนนะไม่ได้หมายถึงแปลว่านะท่านผู้ฟัง เปรียบเสมือนกับชีวิตใหม่ ดวงอาทิตย์ดวงใหม่ อนันตชินก็อนันตชินนั่นหมายความว่าอุปกะ ผู้ไม่เชื่ออยู่แล้วไงก็เย้ยๆและลบหลู่อยู่ในใจด้วยก็ อนันตชินก็อนันตชินแค่นี้แหละไม่สนใจอะไร หลังจากนั้นอุปกะก็เดินทางเข้าหมู่บ้าน การเดินทางเข้าไปในหมู่บ้านนั้นก็ได้มีโอกาสได้ไปเจอพรานได้ไปเจอนางสาวดอกไม้นี่คือเรื่องราวนั่นหมายถึงว่า อุปกะ ชีวกคือผู้ที่พบองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก่อนปัญจวัคคีย์และเป็นผู้ที่ได้รับฟังชื่อที่พระองค์ทรงตั้งไว้ให้ คนแรกและคนเดียวด้วย คือพระอนันตชินเหตุใดแกะดำคัมภีร์ชีวิตถึงได้นำ เอาพระพุทธชินราชมาประกอบด้วยซึ่งท่านสีหนาโคก็แจ้งมาว่า โอ้พระพุทธชินราชนี้นี่ จริงๆแล้ว จริงๆไม่ใช่ไร้เจ้าของนะ แต่เจ้าของที่แท้จริงยังไม่ปรากฏท่านเอง ปรึกษามาที่แกะดำแกะดำก็เลยแจ้งว่าอ๋อ ง่าย เราก็เพียงแต่ประกาศ ไปสัก3 วัน 7 วัน เมื่อครบ3 วัน 7 วัน 7 วันแล้ว ยังไม่มีผู้แสดงไปว่า ผู้ที่เป็นเจ้าของน่าจะเป็นผู้ที่กล่าวอยู่ก็คือแกะดำคัมภีร์ชีวิต แกะดำก็จะทำการปิดทอง3กษัตริย์ลงไปในองค์พระพุทธชินราชนั้น จากนั้นแกะดำก็จะเอาองค์พระพุทธชินราชองค์นั้นแหละองค์ที่พวกท่านเห็นเนี่ยหน้าปกเนี่ย ขึ้นเป็นโปรไฟล์ เพื่อที่จะ ให้รู้ว่านี่คือส่วนของบุญบารมี เราจะได้มีชัยชนะเหนือกว่าสิ่งใด